สวัสดีค่ะมนูญเพชรช็อป by IKS สาขาปิ่นเกล้ายินดีบริการค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรให้รับใช้คะ
พอดีได้น้องแมวมาใหม่จากวัดอะค่ะ เลยไม่รู้ต้องทำอะไรบ้างพอจะมีคำแนะนำไหมคะ
ยินดีเลยค่ะมาถูกที่แล้วด้านบนเราจะเป็นคลินิกยังไงเดี๋ยวรับคำแนะนำจากคุณหมอก่อนได้นะคะ แล้วส่วนด้านล่างเดี๋ยวพี่เตรียมของที่เกี่ยวกับเด็กๆไว้ให้
คุณหมอคะพอดีว่าหนูได้น้องแมวมาจากวัดอะค่ะ แล้วถ้าสมมุติพาน้องมานี่น้องจะต้องทำอะไรบ้างเหรอคะ
ถ้ามานะคะเบื้องต้นนะตรวจสุขภาพถ่ายพยาธิกัน แล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าเขามีเห็บหมัดไหมมีอะไรในหูไหมถ้าเกิดมีโอเค เดี๋ยวเราหยดยากันค่ะ
แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยเหมือนน้องจะอายุครบ2 เดือนแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากทราบว่าน้องต้องได้รับวัคซีนเลยไหมคะ
ถ้าเบื้องต้นนะคะ รับน้องมาอยากให้อยู่กับเจ้าของ1อาทิตย์แล้วพามาทำวัคซีนได้เลยค่ะ ถ้าน้องสุขภาพแข็งแรงดีนะ
ส่วนอาหารนะคะไม่แน่ใจว่าน้องกินอะไรจะถามว่ามีอาหารแนะนำไหมคะ
ถ้าเราไม่ทราบว่าน้องได้รับอาหารอะไรมานะคะ แนะนำเป็นอาหารสูตรสำหรับลูกแมวอะค่ะ ให้น้องทานก่อนจะเลือกเป็นยี่ห้อไหนเดี๋ยวลงไปดูกันข้างล่างได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย
เรียบร้อยดีเลยค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากเลย แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะพาน้องมาทำวัคซีนนะคะ
ตรงด้านหน้าคุณลูกค้าพี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ของจำเป็นสำหรับน้องเด็กอ่อน นี่สำคัญเลยนะคะ Mother Baby ค่ะ Royal Canin เป็นอาหารสูตรช่วงวัยอายุน้องพอดีเลยค่ะ
งั้นเอาหมดนี่เลยค่ะ
มนูญเพชรช็อป by IKS สาขาปิ่นเกล้าตั้งอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะคะ ก่อนถึงโลตัสปิ่นเกล้านิดเดียวค่ะ เปิดทำการนะคะ 11 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาเลยค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0944922541 นะคะ มนูญเพชรช็อป by IKS สาขาปิ่นเกล้ายินดีให้บริการค่ะ